สวัสดีห้อยเปียก
หมดแล้ว
โอ้ขายดีตัวมื้อนี้เนาะ
ขายออกไปครับมันบ่มีหยาหยามันหมด
หมดแล้ว อืม น่าหมด สวัสดีครับมื้อนี้วันพฤหัสบดีที่สิบเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอ่าหกสิบแปดนะครับ นี่คือตลาดนัดโคกระบือ บ้านกุดหว่านะครับตำบลกุดหว่าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ ได้มาแล้วสองคลิปต่อไปเป็นคลิปที่สามด้วยครับ คลิปที่สาม จะพาพี่น้องเบิ่งคลิปที่สามจุ่มนี่ของไม่ใช่หูนะครับเดี๋ยวเพิ่นกลับมาเบิ่ง เดี๋ยวมาทางนี้ก่อน เต้ ย่างหยังบ่ ย่างหยังบ่มื้อนี่ ขายหมดแล้วบ่มื้อนี่ บ่เหลือหยังเลย เอาขายดีซะสันเนาะ พอได้เล่ม ใหญ่ๆของไผนี่เต้ เต้ โอ้ ขายซื้อกัน ซื้อกันแล้ว เอาห้อยเอกเหลืออยู่บ่
ครับผมเหลือจะบักไงนี่แหละครับ
โอ้บอกไงอันนี้ขายไปแล้วเมื่อกี้นี่
ครับขายจะลูกมัน
โอ้ขายแต่ลูกมันเหลือเหลือแต่เท่าไหร่แต่ครับเหลือบักใหญ่นี่บ่
เหลือบักไงครับเหลือบักไงนี่
ปาดโทบักใหญ่นี่ โอ้มันเป็นชาโรเล่บ่
แล้วดีครับ
เฮ้ยตาแดงๆสีชมพูนี่บักใหญ่ เม็ดเท่าไหร่ล่ะ
โอ้มันก็จีบ่หาสิบ
เม็ดห้าสิบบวกสี่หกสิบพุ่นละ
สิบอยู่แล้ว
มันที่สูงกว่าผมหมดเลยนี่เมตรหกสิบพุ่นละห้าสิบบวกเอา ห้าสิบขึ้น นะครับบ่รุดห้าสิบแล้วเนาะบักใหญ่เลย จักปีงัวตัวนี้
สามปีกว่าครับ
สามปีกว่า บักใหญ่ยาวๆเป็นตัวผู้เท่าใดราคาเพิ่นครับ
สี่สิบเจ็ดครับ
สี่หมื่นเจ็ด สี่หมื่นเจ็ดต่อได้เนาะเอกเนาะ
ได้ครับ
สี่หมื่นเจ็ดได้ครับเด้อเอาบักใหญ่เลย ตัวเดียวเนาะ
ตัวเดียวนี่แหละครับ
เอาเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สองเก้าสาม
สองเก้าสาม
เจ็ดแปดสองเจ็ด
เจ็ดแปดสองเจ็ด สี่หมื่น
สี่หมื่นเจ็ดพันครับ
เจ็ดพัน
ครับผม
ต่อได้
ต่อได้ครับ
ใหญ่
เบิดไงยังเข้า
บักน้ำหนักหลายเลย
ห้าร้อยบวกครับ
ห้อยเอก
ครับผม
เมื่อยบดี
เมื่อย
อืมเมื่อนี้ขายดีได้เหลือตัวเดียวขอบคุณหลายๆด้วยครับ ขอบคุณหลายๆ ไปหาพ่อใหญ่ สมหมายเด้อ มาทางนี้กันบ่หาพ่อใหญ่สมหมายบ่แล้วคือกัน บักม่วงตัวนี้หน่วยกลมๆยั่งๆอยู่ด้วยครับนี่เด้อ มื้อนี้บ่โลนมื้อนี้ โอ้คือสีงามอย่างว่านี่ สิเป็นแองกัดมั้งครับของพ่อใหญ่หมายบ่เดี๋ยวผมถามมาก่อน โอ้ยเตานี่คือเก่าเนาะนี่เนาะ เอาไว้นี่แหละเตานี่ ปิ้งเราไผที่ยิบไปก็ได้เตานี่ อืม แม่ค้าปิ้งไก่นี่ เต่าอยู่พุ่นละหยิบไปเลยไผอยากได้ หมดพอดีขายง่ายแบบนี้ บ่ต้องเฝ้าบ่ต้องเฝ้า ปิ้งไว้พุ่นละไผอยากได้ก็หยิบไปโลด จ่ายเงินนำท่านกับท่านบ่ท่านกับบ่เป็นหยัง แม่ค้าใจดี ต้องมาแถวนี้มื้อนี้ คันบ่มาหาพ่อใหญ่สมหมายบ่แล้ว เออคันบ่มาหาใหญ่สมหมายบ่แล้วแต่ละงวดต้องมาหาใหญ่สมหมาย
บ่แล้วแล้ว
บ่แล้ว
กับเสมือน
กับเสมือน คันบ่มาหาใหญ่สมหมายบ่แล้ว มื้อนี้วันที่สิบเมษายนนะครับสองพันห้าร้อย หกสิบแปดบ่แม่นคลิปเก่าได้เป็นคลิปใหม่แต่ว่าต้องมาหาพ่อใหญ่สมหมายตลอด
บ่มาบ่ได้
บ่มาบ่ได้ พ่อใหญ่ดำหลองบ่มาบ่มื้อนี้ แบบๆอยู่แต่ว่าก็เสมือนนี่ก็บ่มาหาก็บ่แล้วคือเก่า
โอ้ครับครับขอบคุณครับ
ได้หลายตัวบ่มื้อนี้เสมือน
ประมาณสิบกว่าตัวครับ
สิบกว่าตัว
สิบกว่าตัวประมาณ
เสมือนนี่มีจักจุดก็สองบ่
มีสองจุดครับ
อันนี้เป็นจุดหนึ่งอันทางออก
มีนี่คือจุดแรกครับจุดแรกแล้วจุดที่สองอยู่ตรงโน้นครับ
โอ้จุดแรก มีสองจุดพี่น้องขายกันที่ไปจุดได้ก็ได้
ครับ ครับไปจุดไหนก็ได้ครับ
จุดไหนก็ได้เสมือนคือกัน
ครับเสมือน
ไงสมหมายได้หยังมาแล้วมื้อนี้
ว่าดำนั่นล่ะครับนี่ล่ะ
แม่นหมดบ่นี่
สี่ตัว
โอ้ ดำๆนี่ได้ลูกจักตัวใช่ไหมนี่
ตัวนึง
โอ้ได้ลูกตัวหนึ่ง
ม่านม่าน
อันที่สองจะไปแล้ว
ม่าน
เพิ่นเป็นแองกัสบ่ โอ้แองกัส เอาดำๆห้องพ่อใหญ่หมายได้อนี่ ผูกไว้ต้นบักม่วงนี่แหละผูกไปทุ่งสูงเลย เป็นแองกัสได้ครับสีดำๆเอางามอยู่ได้นี่ ให้ลูกมาตัวหนึ่งครับเป็นตัวเมีย ได้ลูกมาตัวหนึ่งนะครับ อันที่สองจะไปแล้ว ยายหมายจักเดือนแล้วก็ จักเดือนแล้ว โอ้หกเดือนอันที่สองหกเดือน อันอันแรก นะได้ลูกหนึ่งอันที่สองนี่หกเดือน เป็นแองกัสนะครับสองหมื่นสาม ประมาณจังเมตรสามสิบได้ครับหางมันกันยาวเด้อเป็นแองกัสนะครับ แองกัสได้ลูกมาตัวหนึ่งครับ สองหมื่นสามเด้อแองกัสตัวนี้งามอยู่ครับเนี่ยเบิ่งใกล้ๆ แองกัสพ่อใหญ่หมายสองหมื่นสามต่อได้เด้อครับน้ำพ่อใหญ่หมาย แองกัสนี่ครับ ได้ลูกมาหนึ่งตัว นะครับอันที่สองจะไปแล้วนะครับตามว่านั่นแหละครับ ชุบ สองหมื่นสามพัน ยายหมายตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย ได้ลูกมาแปดตัวแล้วบ่เนี่ย เออสาม ได้ลูกมาสามตัว ได้ลูกมาสามตัวเพิ่งแยกลูกไปได้ครับได้ให้ลูกดีได้ นะครับเบิ่งเต้านมเพิ่นให้ลูกดีแม่นี่ เม็ด สามสิบห้าขึ้นพุ่นละ ได้ลูกมาสามตัว หมื่นเท่าไหร่ก่อนใช่ไหม หมื่นเอ็ดหรือหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งสองสามลูกมาสามตัวครับแยกไปหมดแล้ว นะครับเพิ่งแยกลูกพ้นไปเด้อหมื่นสามพัน อ๋อให้ลูกดีครับไปเลี้ยงได้เด้อแม่นี่ของใหญ่สมหมาย หางไงยาวหนึ่งหมื่นสามพันครับแม่นี่เด้อ คนนี้เท่าไหร่เนี่ย หมื่นห้าพันห้าร้อยตัวผู้ เม็ดสามสิบ หมื่นห้าพันห้าร้อยเนาะตัวนี้เนาะ เอาชาโดเลนหมื่นห้าพันห้าร้อยนะครับไปเด้อ หากินบักม่วงอยู่นี่แหละ หากินบักม่วงลน หมื่นห้าพันห้าร้อยชาโดเล่ หมื่นสามบ่หมอแดงแดงนี่ ได้ไหม หมื่นสามเนาะ หมื่นสามเด้อหมอนี่ ตัวผู้นี่ครับหมื่นสาม เบอร์โทรใหญ่ไหมครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าห้า
ห้าห้า
สี่
หกสี่
สองห้า
หกสองห้า นะครับเบอร์นี่ โบเปลี่ยนจักเทื่อของใหญ่ไหม เออ
เบอร์เก้านี่ล่ะ
เออ บ่ได้กบมาขายตัวมื้อนี่บ่ได้ไก่มา
ชื่อซ่องจังใด
เมื่อ นครตะลอนวัว
อืมนครตะลอนวัว
อืม แสดงว่ามีกระเป๋าเดียว
มือบ่มี
<laughs> กันได้กบมาสิเป็นสองกระเป๋า กันได้ไก่มาสิเป็นสามกระเป๋า
อืมไว้คนละ
กันได้แมงดามาก็เป็นสี่กระเป๋าต้องแยกจังสั่น
มันคงย้าย
<laughs> โอ้เป็นเงินของยาย เออขอบคุณยายไหมเด้อขอบคุณหลายครับ กันบ่มาหายายไหมบ่แล้วเด้ มื้อนี้งามเด้อของยายไหมแองกัดเด้อมื้อนี้ สองหมื่นสามเนาะแองกัดเนาะต่อได้เนาะยายไหมเนาะ แองกัดต่อได้เด้อครับเอาขอบคุณหลายยายไหม เสมือนขอบคุณเด้อ แม่ค้า สิมาลอยปิ้งเพิ่นอยู่อยู่หั่น <laughs> ปิ้งไว้พุ่นบ่เบิ่งหรอก ยายคำ รถมาเข้าแถวดีแท้เดี๋ยวนี้ อ่ะ ยายคำยายขิม นะ
ทายเอาแน่นี่นั่ง
นั่งแบบนี้คือย่อมบ่ย่อมบ่หรือหมดสภาพ
หมดสภาพ
ห้อยป๋องห้อยป๋องพ่อป๋องพ่อใหญ่ขิมพ่อใหญ่คำ
หมดสภาพแล้ว
นั่งหิมถนน เข้าแถวว่ามันนกจิบเฟื่องบ่นี่
ได้เพิ่งมา แม่รู้ขายลูกมันแล้วยังแม่มัน
มีบ่ล่ะมื้อนี้ยายคำ ยายคำมีบ่ล่ะมื้อนี้
แม่มันก็สิบเก้า
โอ้ ของเก่านี่หมายความว่าของห้างบ่
เออเจ้าลงหลายเทื่อแล้ว
โอ้ ตัวนี้เท่าไหร่กว่านี่ แม่นี่เท่าไหร่ยายขิมนี่
แม่ลูกสิบหกห้าร้อยนี่
โอ้แม่ลูกนอนอยู่นี่นะ สิบหกห้าร้อย ลูกที่สองที่สามเดี๋ยวนี้ เอาลูกขึ้นด้วย ลุกขึ้น นี่ลูกตัวผู้นี่ เฮ้ย ลูกตัวเมีย ลูกตัวเมียตัวที่สาม หามีผู้อยากได้ หามีผู้อยากได้ <laughs> ลูกตัวที่สามตัวเมียแดงๆนี่แหละ ราคาเท่าไรก็ยายเข็ม สิบหกห้าร้อยเนาะ สิบหกห้าร้อยเด้อแม่กับลูกลูกตัวเมีย เพิ่นอยากได้แต่ลูกให้เพิ่นอยู่บ่ล่ะ
หน้าเวนะก็เขาไปเอาอะไรได้
ฮะ ยายเข็ม
มาสวนละ
ยายเข็ม
ซื้อเสาเป
เพิ่นยังได้แต่ลูกให้เพิ่นบ่ เรากำลังคุยกันอยู่
เว้าบ่เหลือเพื่อบ่ละเว้าคำเพื่อมีซื้อเนาะ
<laughs> กำลังคุยกัน
พอดี
สิบหกห้าร้อยแม่ลูก
พอดีแล้วมันไปเบิ่งควายเพื่อเขาพามันไปซื้อพอดีบ่เซ็ต สอนรัก สอนรักบันจังหน้า
เพิ่นยังได้แต่ลูกให้บ่เดี๋ยวนี้
ลูกมัน
เออแยกอยู่บ่
ก็แยกบ่ได้เดี๋ยวมันแยกแยก
บ่ได้ แยกบ่ได้
เออพัดพุ่นแหละ
ตัวนั่นเท่าไหร่ตัวนั้น โอ้ของเขา แยกกับหกพันบ่ลูกเนาะ เอากำลังคุยกันอยู่โทรมาเบอร์นี้เด้อหาพ่อใหญ่ขิม หมื่นหกสิบหกห้าร้อยเอาแยกกับลูกประมาณหกพัน ศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งแปดสามสามเบอร์นี้
หกพันนี่บ่ได้
ของพ่อใหญ่ขิม ของพ่อใหญ่ขิมกำลังคุยกันอยู่นี่ เพิ่นกำลังคุยกันอยู่
หาแลกหาเปลี่ยน
พ่อใหญ่กอง จูงไปใส่เดี๋ยวนี้
ลงไปหาเปลี่ยนหาขาย
จูงไปหาแลกเปลี่ยน
แลกเปลี่ยน
ไปแลกเปลี่ยน จูงไปแลกเปลี่ยน พ่อใหญ่กองจูงไปแลกเปลี่ยน ยายดามีบ่มื้อนี่ โอ้บ่บ่มี บ่มีมื้อนี้ของยายดาเนาะ ยายใส ยายใส แม่นบ่นี่
พ่อพ่อพ่อ
มื้อนี้แม่ยายฮู้คือสิบ่ออกเนาะมื้อนี้ เป็นจบอยู่สมเด็จน่ะมั้ง นี่บ่ยายใสนี่บ่
ครับ
ดำสนิทนี่น่ะ
นี่นี่อีดำสนิท
ปาดำสนิท
ดำนี่กับอีแม่ลูก
ดำสนิท
ของคือของคือ
ดำสนิทสิทธิ์หามลง
เดี๋ยวไม่หลายคนไปตลาดเออมันเหนียวไป
ดำสนิทสิทธิ์หามลง
เอาสาวหนึ่งแม่นี่
โอ้เป็นได้ลูกหนึงบ่
กิโลหนึ่งทรงฮอดมอง
เพิ่นได้ลูกหนึงบ่นี่
ครับ
โอ้ได้ลูกมาตัวหนึง
กิโลหนึ่งทรงฮอดมอง
เศร้าเดียว
สาวเดียว
กิโลหนึง
ทรงฮอดมอง
วิทย์หัวบ้านอยู่บ่
ว่ามันวิทย์จะดอกไปเลย ดีก็จู
<laughs> ดีก็จู แม่แม่ลูกหนึ่งได้เนี่ยเด้อ นะครับแม่ลูกหนึ่ง แม่ลูกเดียว โอ้ย ผูกคนตำโพดเสือก
ว่าขายเหรอขอให้มือด้วยมัน
ผูกสันโพดเงย
นี่นะพากันไปบวชเนี่ย
เงยหัวก็บ่ได้
ปนั่น
ไปบวชบ่ได้เดี๋ยว
ไปไป
ประมาณจัก
ไป มันทำไมมาไปบวชไป
ประมาณจักร้อยสามสิบแม่นี่
ว่าว่าเอา
เบอร์เรื่องแม่ลูกหนึ่ง
สองพันมาได้บ่
มือเศร้าว่าเสียวว่าเสียวน้ำพันหนึ่งมันคักทีเนี่ย
สิบ
ผู้ใดเบ้าบ่ทัน
ยับไปไหนบ่เศร้าเลยเบิดเบียร์สองป๋องหนึ่งเอาเลยได้บาทนี่
บ่ทันได้เบ้าอยู่
เออ
บ่ทันได้เบ้าอยู่
ว่าท่านให้บอกอยู่
นี่แม่
อีกสองป๋อง
เอาลูกมาตัวหนึ่งได้อเด้อ
อะไรมาเลย
สองหมื่น ส่งให้กิโลหนึ่ง
แต้มกูไรกูจักดอก
สองหมื่นส่งกิโลหนึ่ง
เอาตัวนี้เอาสอง ไปไปเอาเอาสิบห้าร้อยหัวใจ
เออเบอร์โทร
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งแปดสี่
หนึ่งแปดสี่
เก้าศูนย์หนึ่งสาม
เก้าศูนย์หนึ่งสาม เออยกโป้สองหมื่นบาทเด้อตัวนี้ดำๆพ่อใหญ่ใสเอาไปขายงัวบ้านี่ สองหมื่นครับนี่ของพ่อใหญ่ใสลูกมาตัวหนึ่ง อันนั้นหลายอยู่ครับของแม่ใหญ่หูเด้อเพิ่นบอกคลิป ของแม่ใหญ่หู ห้อยตริก ได้หยังมาแล้วบ้านี่ กำลังต่อกันบ่ห้อย โอ้กำลังต่อห้อยแน่น
ครับผม
ใสแล้วงัว
นี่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  นี่ครับ
ตัวผู้ทั้งหมดบ่มื้อนี่
ตัวผู้ทั้งหมด
อ๋อมื้อนี้หมานตัวผู้
มันตัวผู้
บ่มีตัวแม่เลย
บ่มี
ไม่มีเลย
ไม่มี
มีตัวผู้
มีแต่ตัวผู้หล่อๆทั้งนั้นเลย
รูปหล่อๆทั้งหมด
ครับ
เท่าใดแดงๆนี่
ฮะ
เท่าใดแดงๆนี่
สิบสี่
สิบสี่
พอกัน
หมด
เก้าแปด
หมดอยู่นี่สิบสี่นี่
บ่ละไล่ละสิบสี่
โอ้ไล่ละสิบสี่
ครับผม
<laughs> ตัวนี้ก็สิบสี่
ครับ
ผู้ตัวนี้ก็สิบสี่
ครับ
บางใหญ่ก็สิบสี่ป่ะนั่น
บ่แมนของผมมันนั่น
โอ้โบแมน
มีแค่สองตัว
มีสองตัวตัวนี้ตัวละสิบสี่
ครับครับ ครับผม
สองตัวนี้ก็คือสองหมื่นแปด
ครับ
คุยกันได้
คุยกันได้
เบอร์โทรครับ
เอา
เอาขึ้นมา
โอ้
บัญชีเงินมงเฮา
ลืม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 ละ
บัญชีเงินมงนี่
เนี่ยเอาศูนย์
อันเก่าแม่นอันเก่าบ่นี่
อันเก่าอยู่
ศูนย์เก้าสอง เจ็ดหกสาม
ครับ
สองเก้าเจ็ดหนึ่ง
ครับผม
พ่อแนน
ครับผม
บ้านนาวี
แมน
ตำบลสงเปย
อำเภอเขาวง
อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์
ครับผม
ดินดำน้ำส้ม
แมนแมน
ป่ากุ้มบ่อนคือแขแขแกงหาง
แมนแล้ว
ป่านางบ่อนคือเสียงฟ้าลัน
ครับผม
จักรจันห้องคือฟ้าสีลวงบน
ครับผมครับ
นี่คือกาฬสินธุ์
ครับ
อ่างเก็บน้ำลำพะยังตอนบน
แมน
ดินแดนผู้ไทยเขาวง
ครับผม ครับครับ
มาเมื่อนี่ตัวผู้ทั้งหมด
ครับผม
คู่นี้สองหมื่นแปด
ครับ
ต่อรองได้
ต่อรองได้
อันนั้นห้องเฮาบ่ บ่แมน โอ้ของพ่อใหญ่ม่วน บอกโอ้ ห้อยขุน ห้อยขุน หมดแล้วบ่เนี่ย
ขาย ขายบ่หมด
โอ้ขายบ่หมดขึ้นรถแล้ว
รถแล้วมันสิเมื่อแล้ว
อืมถึงเมื่อแล้ว อ๋อ
ซูโม่มาถ่ายได้ดิซูโม่มาถ่ายให้เท่าเลย
ใส่โม่ ใส่งัวเถิกตัวใหญ่บ่ เท่าไหร่ใหญ่นี่ซูโม่
เก้าแปดห้าร้อย
โอ้บักใหญ่นี่ เศร้าแปดห้าร้อยเด้อครับตัวนี้เด้อบักใหญ่นี่ ของซูโม่ ใหญ่ๆนี่ครับเศร้าแปดห้าร้อยบักใหญ่นี่ตัวผู้ เศร้าแปดห้าร้อยเม็ดสี่สิบบวก นี่ครับเม็ดสี่สิบบวกเด้อเศร้าแปดห้าร้อยเก้าเจ็ด แดงแดงแม่นบ่ซูโม่น่ะแดงแดง หมดเท่านี้เนาะ เบอร์โทรซูโม่เด้
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งห้าสี่
หนึ่งห้าสี่
ศูนย์เจ็ดแปดหนึ่งครับ
ศูนย์เจ็ดแปดหนึ่ง ซูโม่โทรมาได้ครับ หมดแล้วบ่ครับ มาเบิ่งบ่ มาซื้อ ซื้องัวหรือซื้อไก่ ซื้องัวเนาะอันไก่เดี๋ยวบ่แม่นเนาะนี่ มาโหแต่ไก่นี่ไหม ห้อยอ้วนยังบ่เนาะใหญ่แหวงยังอยู่บ่ใหญ่แหวง โอ้โคมนี่บ่ใหญ่แหวง ท่านจะพรฟาร์มหมดแล้วดอกกระเจียว เออ โคมนี่ ตัวเมียอย่างดีเลยนี่ สีแดง ตัวที่เท่าไรเพิ่นเลยใหญ่แหวงนี่
ตัวสองครับ
โอ้ตัวที่สอง ตัวที่สองเนาะ แม่ให้ลูกดีตัวตัวที่สองสีแดงแดงราคาเนี่ยครับ
ราคาหมื่นกว่าบาท
หมื่นเท่าไหร่ครับ
แปดพันห้าร้อย
แม่กับลูกนี่นะ
ครับแม่ลูก
หมื่นแปดพันห้าร้อยมาไปเลี้ยงเลยเนาะให้ลูกดีเด้อนี่ พ่อใหญ่แหวงนี่งัวเลี้ยง
ครับ
อืม หมดเท่านี้
เนี่ยครบเดียว
เออเอาเบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามหกห้า
สามหกห้า
หกสองหนึ่งสี่
หกสองหนึ่งสี่ โทรมาหาพ่อใหญ่แหวงได้จากไปเลี้ยง พ่อใหญ่แหวงเมื่อยพอดีครับ พ่อใหญ่แหวงงัวเลี้ยงจากเมื่อยพอดีร้อยเอ็ด ได้ขายจะคุ้มครับมื้อนี้
ขายสองสามตัว
โอ้สองสามตัวเหลือเท่านี้ เท่าไหร่ตัวผู้แดงนี่ หมื่นสามพันเจ็ด ผู้นะครับตัวผู้แดงๆนี่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ตัวผู้สีแดง สีแดงตัวผู้หมื่น สามพันเจ็ดร้อย ของห้อยไหว หมื่นสามพันเจ็ดร้อย
ตัวนี้ หมื่นหนึ่ง
ตัวฟูตัวนี้ มือหนึ่งนี่ เออมือหนึ่งสีดำนี่
ครับ
ตัวผู้เนาะ อันนี้ตัวเมียนี่
ตัวนี้ขายเขียงพันหมื่นสาม
โอ้ขายไปแล้ว
ตัวนี้เก้าพัน
เก้าพันตัวผู้ตัวนี้
ครับ
เก้าพันตัวผู้ตัวนี้
ตัวเมียตัวนั้นหมื่นหมื่นหนึ่ง
ตัวนี้หมื่นหนึ่ง
ขาคุณได้ทำแม่ก็ได้
อืม ไปเลี้ยงก็ได้
ไปเลี้ยง
ได้ลูกมาจากตัวแล้วนี่
สอง
โอ้ได้ลูกสองตัว มันเป็นข้อเลยเนาะ
อันนี้ตัวผู้พอเลยนะหมื่นหมื่นสี่พันเจ็ด
โอ้อันนี้หมื่นสองบ่ตัวนี้
หมื่นเดียวครับ
โอ้หมื่นเดียวหมื่นเดียวแม่นี่ ได้ลูกมาสองตัว
แม่นอันนี้หมื่นสี่พันเจ็ดตัวผู้
บักสีน้ำหมากสีกาแฟนี่ หมื่นเท่าไหร่ก่อนนี่
หมื่นสี่พันเจ็ดร้อย
หมื่นสี่พันเจ็ดร้อย สีบ่คือหมูดอก หมื่นสี่พันเจ็ดร้อย สีกาแฟ ใส่อีกบ่นี่
ตัวเมียตัวหัวโล้น
โอ้บอกหัวโล้น
หมื่นหมื่นสี่พันหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย
หัวโล้นแม่แม่สาวบ่ แม่สาวเนาะ
แม่สาว
ซาโดเล่ แม่สาวสูงประมาณเท่าไหร่นั่นหางมันก็งามเลย
ร้อยสามสิบได้ไหม
ร้อยสามสิบได้อยู่เป็นแม่สาวเนาะ
อันนี้แม่ท้องใกล้คลอดเนี่ย
อันนี้ปีกลัวเนาะนี่เนาะ
อันนี้ปีกว่า
ปีกลัวเลยยาวๆซาโดเล่หมื่น
สี่พันเจ็ด
สี่พันเจ็ดหมื่นสี่พันเจ็ดเดินแม่นี่เด้อ
อันนั้นแม่ท้องนะใกล้คลอดแล้วนมลงถ่ายนมให้เขาดู
เออ อืม
หมื่นสี่พันเจ็ดร้อย
จักจัก จักเดือนแล้วนี่
ลดได้ส่งได้
แปดเดือนแล้ว
แม่น
อันที่สองบ่ที่สามสอง
สามประมาณสามเดือน
ประมาณสามเดือน อันที่สามแปดเดือน อันนี้เม็ดสามสิบอยู่ดอกเนาะ
ครับ
แข้งขาก็ดีราคาเด้อตัว
หมื่นสี่พันเจ็ด
หมื่นสี่พันเจ็ด
ครับ
ตัวใดอีกครับวันนี้
ตัวแดงสวยนะ
หมื่นสี่พันเจ็ดเนาะตัวนี้เนาะ
ตัวแดงสวยๆเนี่ยตัวแม่สาวเนี่ยหมื่นเก้าร้อย
อันนี้หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเด้อครับเด้อ ตัวแดงสวยๆโอ้งามตัวนี้ แม่สาวน้อยบามั่นนะครับ เม็ดเม็ดเศร้าหาขึ้นหมื่นเก้า
หมื่นเก้าร้อย
โอ้หมื่นเก้าร้อยมอนหมื่นเก้าพันเด้อ หมื่นเก้าร้อยครับ อันนี้แม่นบ่
ตัวดำหมื่นหมื่นหกพันห้า
หมื่นหกพันห้าร้อยได้ลูกมาตัวหนึ่งบ่
สายดำเนี่ยหมื่นหกพันห้า
ลูกตัวหนึ่งบ่
ประมาณนั้น
ประมาณหนึ่ง ตัวใดอีกบ่ตัวใดอีก
ตัวนั้นหมื่นสี่นะ
โอ้ตัวนี้หมื่นสี่
มันเป็นแม่ตัวนี้ครับเนี่ย
ฮะ
ตัวนั้นเป็นแม่ตัวนี้
โอ้ตัวนี้ เป็นแม่ของตัวนี้
แยกเฉพาะแม่ก็หมื่นสี่
เป็นแม่ของตัวนี้
แม่
ตัวนี้เป็นแม่ของตัวนี้
ราคาเนื้อ
หมื่นเท่าไหร่ตัวนี้
หมื่นสี่พัน
หมื่นสี่พัน หมื่นสี่พันได้ลูกมาตัวนี้แหละเนาะ ได้ลูกตัวนี้ หมื่น
แม่มันบัตรหมื่นสาม ไปไปต่อเลยไหม
ใส่ เท่าไหร่ตัวนี้
สายกลางอุดร
แม่สาว แม่สาวเท่าไหร่
สองหมื่นสี่พัน
สองหมื่นสี่พัน
แข้งขาใหญ่
แข้งขาใหญ่อ่องข้อได้ แก้มจ้ำ อันนี้ประมาณจักเม็ด เม็ดสามสิบ เม็ดสามสิบขึ้น สามสิบบวก
แม่แม่ลูกดอนนั่นสองหมื่นเก้าร้อยครับ
แม่สาวด้วยครับนี่เด้อขาใหญ่ ราคาเท่าไหร่ สองหมื่นสี่แม่นบ่ สองหมื่นสี่ ตัวนี้ตัวผู้เนาะ ตัวผู้สามหมื่นเจ็ดได้ครับตัวนี้เด้อ สามหมื่นเจ็ดตัวผู้ตัวผู้เนาะนี่เนาะ สามหมื่นเจ็ดสี่ปีกว่า นะครับประมาณจักเม็ด สามสิบห้าคนละซ้ำๆกันนี่ละ
แม่ลูกดอนสองหมื่นพัน
โอ้แม่ดอนลูกนี่นะ สองหมื่นเอ็ด ลูกตัวที่เท่าไรเพิ่นแล้วนี่ ลูกสาม ลูกสามลูกตัวเมียนะครับ อืมลูกตัวเมีย นี่แม่เพิ่นนี่ประมาณเมตรสามสิบ นะครับแม่เพิ่นเป็นสีเผือกสีดอนสีเผือก ที่สารเอิญสีดอน นะครับลูกเพิ่นเป็นสีเนี่ยนะครับสีดำๆนี่ เป็นลูกตัวเมีย นะครับลูกตัวที่ สองหมื่นเอ็ด
ถ้าแยกกับลูกลูกห้าพันเก้า
โอ้ลูกห้าพันเก้า
แม่หมื่นสองพันเก้า
แม่หมื่นสองพันเก้าอืม หมดแล้วเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สามศูนย์หนึ่ง
สามศูนย์หนึ่ง
เก้าหกหกเก้า
เก้าหกหกเก้าโทรมาหาห้อยหวายคือเก่าบ้านกุดหวานี่แหล้วเนาะ อ่ะขอบคุณหลายๆเด้อ หมดแล้วครับจบคลิปสุดท้ายไว้ซ้ำนี่เด้อได้สามคลิปครับตลาดบ้านกุดหว้า เอาพี่น้องติดตามทั้งสามคลิปด้วยครับ อ่าขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับที่ติดตามรับชม นครตะลอนวัว สวัสดีครับ